แต่กี้อีพ่ออีแม่เพิ่นฮักกันแท้บ่เห็นแก่เงินคำน้ำใจเป็นสิ่งสำคัญ คนฮักกันบ่หวังฟันค่าดอง แต่ยุคนี้สังคมเปลี่ยนไปซุมผู้สาวขึ้นไม่อยากได้แต่ค่าดอง
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ ได้มี เอฟ ซี ที่น่ารักของเมย์แนะนำเข้ามาค่ะ นั่นก็คือคุณสโมพรเมืองกดค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ นั่นก็คือเพลงค่าดองแพงค่าแรงต่ำค่ะ ก็ร้องโดยสมยศพันดี featuring กับจ่อยบ้านนอก featuring กับจ็อกเกอร์บ้านนาค่ะ เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ว่าเพลงนี้นะจะเพราะจะสนุกแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลงค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่องฝันดีสตูดิโอค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ค่าดองแพงค่าแรงต่ำ
ກໍດັ່ງທີ່ໄດ້ຮູ້ກັນແລ້ວວ່າ ສະໄໝນີ້ຄ່າດອງແພງຄ່າແຮງຕ່ຳ ໂດຍສະເພາະຊຸມມີຫຳແທບຊິບໍ່ມີລາຄາເລີຍ
ສະບາຍດີຜູ້ແສບຜູ້ສາວ ຜູ້ບ່າວຜູ້ແພ້ວ ຜູ້ແອວແຂງແອວອ່ອນ ຫັນມາຟັງທາງນີ້ກ່ອນ ເຮົາມາຂໍວອນເລື່ອງຄ່າດອງແພງ
แต่กี้อีพ่ออีแม่เพิ่นฮักกันแท้บ่เห็นแก่เงินคำน้ำใจเป็นสิ่งสำคัญ คนฮักกันบ่หวังฟันค่าดอง แต่ยุคนี้สังคมเปลี่ยนไปซุมผู้สาวขึ้นไม่อยากได้แต่ค่าดองพ่อแม่น้องก็เหลือเกิน เห็นแก่เงินจนลืมฮีตลืมคอง น้องเองก็ฮู้ดีว่าค่าแฮงอ้ายมันต่ำเหลือเกิน คือสิมาคืนกับค่าดองแท้ดี โอ้ย แล้วมันสิได้กันบ่
มันสิได้กันอยู่บ่ค่าดองมันคือแพงแท้เด้ ย บัดค่าแฮงบ่ฮอดล้าน
คิดเห็นใจซุ่มพวกผู้ชายย้อนค่าดองหลายเลยกลายเป็นกาเทยคันพอน้องบ่ให้อ้ายเป็นเขยกะสิเอากะเทยให้มันแล้วซ้ำซาอ้ายกะสิปาให้น้องขึ้นคาน
อย่าพากันเอาค่าดองหลายภาษาคนไส้มันแห่งมีหน่อย ซุ่มข่อยแค่ผู้บ่าวไทบ้านเงินตั้งร้อยล้านสิไปหาอยู่ใสพ่อแม่ภาละกะหลายเพื่อสิเลี้ยงลูกใหญ่กะเบิดเงินเบิดคำเสียเปรียบตั้งแต่ซุ่มมีหำบ่ได้เงินได้คำคือซุ่มมีหอย ซุ่มข่อยพ่อแม่กะเลี้ยงบ่แม่นลูกมักเกี้ยงบ่เลี้ยงกะใหญ่เอง เด้อสิบอกให้
โอ้ย ให้ต้นซาดผู้ชายน่ะเด้อ เอิ้นค่าดองแพงแล้ว มันยังเอาเฮาไปใส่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 
อย่าข่มเหงกันหลายเด้ออย่าข่มละเหงกันหลายเด้อซุ่มพวกเธอผู้มีหอยใหญ่เป็นผู้หญิงมีตั้งแต่ใดบาดผู้ชายบ่เห็นสีใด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 พอให้ค่าน้ำนมที่เว้าที่จมซุ่มเจ้าอย่านายค่าดองแพงหลายจังมาเว้าจังมาเว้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 า
ค่าดองแพงแบบนี้ก็ขอสาวสองแล้วกันนะ
คิดเห็นใจซุ่มพวกผู้ชายย้อนค่าดองหลายเลยกลายเป็นกาเทยคันพอน้องบ่ให้อ้ายเป็นเขยกะสิเอากะเทยให้มันแล้วซ้ำซาอ้ายกะสิปาให้น้องขึ้นคาน
อย่าพากันเอาค่าดองหลายภาษาคนไส้มันแห่งมีหน่อย ซุ่มข่อยแค่ผู้บ่าวไทบ้านเงินตั้งร้อยล้านสิไปหาอยู่ใสพ่อแม่ภาละกะหลายเพื่อสิเลี้ยงลูกใหญ่กะเบิดเงินเบิดคำเสียเปรียบตั้งแต่ซุ่มมีหำบ่ได้เงินได้คำคือซุ่มมีหอย ซุ่มข่อยพ่อแม่กะเลี้ยงบ่แม่นลูกมักเกี้ยงบ่เลี้ยงกะใหญ่เอง เด้อสิบอกให้
โอ้ย ให้ต้นซาดผู้ชายน่ะเด้อ
โอ้ ย
เอิ้นค่าดองแพงแล้ว มันยังเอาเฮาไปใส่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 
ใส่ใส่ใส่ตกมาเลย
อย่าข่มเหงกันหลายเด้ออย่าข่มละเหงกันหลายเด้อซุ่มพวกเธอผู้มีหอยใหญ่เป็นผู้หญิงมีตั้งแต่ใดบาดผู้ชายบ่เห็นสีใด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 พอให้ค่าน้ำนมที่เว้าที่จมซุ่มเจ้าอย่านายค่าดองแพงหลายจังมาเว้าจังมาเว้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 า
นี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงค่าดองแพงค่าแรงต่ำค่ะ บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ นักร้องของเราแต่ละคนนะคะเขาเสียงดีมีคุณภาพจริงๆเลยค่ะ ทั้งร้องทั้งแรปผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เพลงนี้นะคะเขาไม่ได้มีนางเอก เอ็ม วี ให้เราเห็นเลยค่ะ มีแต่สาวสองน้องเสื้อเขียวโยกเต้นมันๆเลยค่ะเมย์เนี่ยสู้สุดฤทธิ์เลยนะคะ เพลงนี้นะคะก็เป็นอ่าเหมือนประมาณว่าผู้บ่าวเนี่ยนะคะเขาก็ไปรักกับผู้สาวเนาะแล้วก็ทางพ่อแม่ผู้สาวเนี่ยสิคะเรียกเงินค่าดองเนี่ยเป็นร้อยล้านเลยค่ะ ก็แพงมากๆเลยค่ะ ก็รู้ทั้งรู้เนาะว่าค่าแรงอ้ายเนี่ยก็มันต่ำแสนต่ำซะจริงๆเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่าทำไมพ่อแม่เจ้าเนี่ยถึงเรียกเงินทองหลายขนาดนี้ แล้วอ้ายจะเอาที่ไหนมาให้ล่ะรักจริงเนี่ยอ้ายก็รักจริงอยู่นะ แต่ว่าถ้าเอาเรียกกันแพงๆแบบนี้อ้ายก็ไม่ไหวอ้ายก็ขอไป สาวสองเอาสาวสองแทงแล้วกันเดี๋ยวว่านะคะ สาวสองเนี่ยก็ค่าดองแพงไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็ถ้าเจ้าเนี่ยไม่แต่งงานกับอ้ายเนี่ยก็ขอให้เจ้าเนี่ยขึ้นคานเลยนะ ไม่ได้เจอใครเลยถ้าค่าดองจะแพงขนาดนี้ในยุคนี้สังคมก็เปลี่ยนไปแล้วผู้สาวก็หวังแต่ค่าดอง เพิ่นรักกันไม่เห็นแก่เงินแก่ทอง น้ำใจนะเป็นสิ่งสำคัญนะ แล้วก็คนรักกันน่ะเขาก็ไม่หวังฟันค่าดองหรอกเนาะน้องก็รู้ว่าอ้ายเนี่ยค่าแรงเนี่ยต่ำเหลือเกินเนี่ย ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะได้แต่งงานกันไหมล่ะเนี่ยฮะ ก็เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่แบบดนตรีครบเลยนะคะ เสียงพิณเสียงแคนดนตรีเนี่ยโยกมันมากๆเลยค่ะ สนุกมากๆเลยนะคะ โยกตามทั้งเพลงเลยค่ะ ก็เป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆนะคะ ตอนนี้คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของลาวมากขึ้น เพราะเพลงของเรานะคะ เขาก็จะฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะเมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมานะคะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่องฝันดีสตูดิโอค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณคุณสโมพรมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไป เมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์ รีแอคชั่น เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์ รีแอคชั่น ให้ได้เมย์ก็จะทยอย รีแอคชั่น ให้นะคะ แต่บอกก่อนนะคะ เมย์จะ รีแอคชั่น เพลงใหม่ๆก่อนค่ะ เมย์จะอัปเดตเพลงใหม่ๆให้ เอฟ ซี ของเมย์ได้ฟังก่อนนะคะ ส่วนเพลงที่ปล่อยมาได้สักพักเนี่ยเมย์ก็จะทยอย รีแอคชั่น ให้ค่ะ หวังว่า เอฟ ซี คงเข้าใจนะคะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ บ๊ายบาย โชคดี
แต่กี้อีพ่ออีแม่เพิ่นฮักกันแท้บ่เห็นแก่เงินคำน้ำใจเป็นสิ่งสำคัญ คนฮักกันบ่หวังฟันค่าดอง แต่ยุคนี้สังคมเปลี่ยนไปซุมผู้สาวขึ้นไม่อยากได้แต่ค่าดองพ่อแม่น้องก็เหลือเกิน เห็นแก่เงินจนลืมฮีตลืมคอง น้องเองก็ฮู้ดีว่าค่าแฮงอ้ายมันต่ำเหลือเกิน คือสิมาคืนกับค่าดองแท้ดี โอ้ย แล้วมันสิได้กันบ่